และนี่คือไม้ที่มีมูลค่าสูงกว่าเพชรบางเม็ด และถูกยกให้เป็นราชาแห่งไม้ ว่ากันว่าคนจีนโบราณถึงกับเปรียบมันว่าเป็นไม้จากสวรรค์ที่เหล่าเทพยังอยากครอบครอง และมีราคาสูงพอๆกับรถยนต์หรูทั้งคัน เพราะนี่คือ ไม้หนานมู่ ราชาแห่งไม้สีทองของจักรพรรดิก่อนจะพาไปดูไม้ชนิดนี้แบบเต็มๆ คุณอาจไม่เชื่อเลยว่า แค่ไม้ท่อนเดียว จะล้ำค่าขนาดมีคนแอบนำไปประมูลแทนทองได้เลยครับ ไม้หนานมู่คือไม้เนื้อแข็งจากจีนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นมากๆ มันมีเนื้อไม้สีทองเหลืองอร่าม เงางามเหมือนทองคำ มีกลิ่นหอมในตัวแบบธรรมชาติ ปลวกมอดเชื้อรา ไม่กล้าเข้าใกล้ ยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งเงายิ่งแข็งแรงครับ สมัยราชวงศ์หมิงและชิง ไม้นี้ถูกสร้างวังต้องห้าม และบัลลังก์ของจักรพรรดิเพราะเชื่อว่าเป็นไม้มงคล พลังดี อายุยืน และเป็นอมตะ จุดที่น่าทึ่งคือ เคยมีการประมูลไม้หนานมู่ขนาดใหญ่เพียงท่อนเดียว ราคาทะลุ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ สามสิบห้า ล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้น เคยมีครอบครัวยากจนชาวจีน ประมูลบ้านเก่าหลังหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าบ้านหลังนั้น สร้างจากไม้หนานมู่แท้ๆทั้งหลัง จนถูกประเมินมูลค่าสูงถึง แปดร้อย ล้านหยวน หรือกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียว ใครจะไปคิดจากบ้านไม้ธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นคฤหาสน์ทองคำดีๆ นี่เอง